กราบครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาสอนหาสัตว์ ชื่อว่าโคด้า ซาได ซาด้า ซาได ซาได แล้วก็ชื่อว่า โลล่านะครับทุกคน จะมาสอนหา ด้วยนะครับ แล้วก็จะสอนหา สอนหาด้วยเงินนะครับ โอเคเงินแบบ แบบนี้กับแบบนี้นะทุกคนมา เริ่มกันเลย ก่อนแรกทุกคน ต้องอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บขอฟังอันนี้ก่อน โอเค แค่นี้เออ ก่อนแรกทุกคนต้องกดตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่ แกรไซแกรไซ อ่ะแบบนี้ ถ้าใครอยากทำอันนี้อ่ะต้องใช้ท่าสัตว์เท่ๆนะ กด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  กดแบบนี้นะ แบบนี้แหละเออแบบนี้เลย แบบนี้เลย เห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็ต้องใช้เงินแบบนี้นะทุกคน แต่ถ้าใครยังไม่มีเงินแบบนี้นะ ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะ กดมาที่ตรงนี้ ไอศครีม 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 เอาสัตว์ก่อนนะทุกคน มา เอาสัตว์ก่อน ทุกคน ผมมีแบบนี้หมดแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีต้อง ต้องมาที่ตรงนี้ก่อน เห็นตรงนั้นไหม มีสีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีชมพู สีชม สีชมพู อ่อนนะ แล้วก็สีเหลืองอะ ไป แล้วก็ต้องทำให้หมด ถ้ากด ถ้าถึงตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ก่อน แล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้นะ ทุกคนก็จะ จะต้องเปิด แต่ต้องใช้เงิน นะ นี่สมมติว่าผมใช้สัตว์ตัวเท่ๆนะ แล้วก็ อ่ะเห็นไหม แป๊บเดียวมันก็จะแตก เห็นไหมทุกคน อ่า แบบนี้แหละ ที่ถูกต้อง หาเงิน ต่อไปก็จะช่วยหาเงินแบบนี้นะ เอาเอาผิดดงผิดด้านละ มาที่ มาที่ตรง ตรงนี้นะทุกคน อ๋อ แต่ของเก่าแล้ว นี่ ก็จะ ทุกคนจะต้องมาฟาร์มอันนี้ก่อนนะ แล้วถ้าฟาร์มเสร็จก็จะได้เงินแบบนี้แล้วก็เข้าไปฝั่งนู้นได้เลย แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะ โอเค บ๊ายบาย